โอ้โห God
พอหลังจากแก้ไปแล้วเนี่ยน้องเขามีความมั่นใจถึงกับว่าไปประกวดมิสแกรนด์
ฮะตอนนี้
ใช่ค่ะ
ความจริงที่เราอาจจะไม่ได้พูดในวงการการทำตา ตอนนี้แข่งขันกันสูงแข่งขันกันด้วยราคา
ใช่
หรือว่ารีวิวปลอม ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยกำลังเกิดขึ้นในวงการไหมและคนไทยสุดท้ายก็เลือกด้วยราคาซึ่งมันเป็นเรื่องเศร้า
จริงๆอันนั้นคือเรื่องจริง
มันไม่ใช่ทุกอย่างที่ถูกแล้วมันดี
แล้วจะดีน้องเนี่ยไปทำตามาจากคลินิกที่หนึ่งก็ต้องบอกว่าด้วยราคาพอทำมาแล้วเนี่ยน้องตาปิ้นข้างหนึ่งหมอมีหลายเคสที่เคยทำตามาแล้วมีปัญหาโรคซึมเศร้าเก็บตัวไม่ออกไปพบใครถ้าเกิดเราทำไปแล้วทำให้เขามั่นใจมากขึ้นอันนั้นคือหมอรู้สึกว่าหมอมีความประสบความสำเร็จในการทำให้คนไข้
แล้วออกมาเป็นยังไงครับ นี่
อันนี้อันนี้คือหลังทำไปประมาณสองปี
หมออุปกรณ์มาหรือเปล่า จะได้ทำเลยตอน ความจริงที่เราอาจจะไม่ได้พูด ความจริงในวงการการทำตา ตอนนี้แข่งขันกันสูงแข่งขันกันด้วยราคา
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ประสบการณ์และชั่วโมงบินของหมอที่ไม่สูงนัก ที่ลูกค้าไม่รู้ หรือว่ารีวิวปลอม ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยกำลังเกิดขึ้นในวงการไหมครับ
กำลังเกิดขึ้นในวงการค่ะเพราะว่าคลินิกมันเปิดเยอะมากจริงๆแล้วก็ประสบการณ์ของหมอที่ทำมาแต่ละท่านมันไม่เท่ากันความงามทุกอย่างนะคะไม่ใช่แค่ศัลยกรรม skin การฉีดฟิลเลอร์โบท็อกทุกอย่างเป็น learning curve เป็นประสบการณ์ของหมอ
และคนไทยสุดท้ายก็เลือกด้วยราคา
จริงๆอันนั้นคือเรื่องจริง
ซึ่งมันเป็นเรื่องเศร้า มันไม่ใช่ทุกอย่างที่ถูกแล้วมันดี
แล้วจะดีใช่ค่ะ
เพราะของดีมันมากับราคา
อันนั้นก็ใช่
อ่ะสมมติยกตัวอย่างคุณซื้อรถอย่างเงี้ยใช่ไหมอันนึงแบบราคาห้าหมื่นบาท อันนึงล้านหนึ่ง แต่ล้านหนึ่งมันมีแอร์แบ็กอะเนาะ
ค่ะ ใช่
แต่ห้าหมื่นไม่มี
ใช่
ว่าสุดท้ายมันก็จบยังไงอะใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
เราอยู่ในโลกที่มันยากมากเลยอะ
ยากมาก
เพราะว่าการแข่งขันสูงมาก แล้วนี่ยังไม่รวมเกาหลีอีกนะ
ใช่ค่ะ
แต่ทำไมเรารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้คนไทยนิยมทำในไทยมากกว่าเกาหลี
จริงๆหมอเกาหลีกับหมอไทยอะค่ะอย่างที่บอกว่าศัลยกรรมมันเป็น learning curve ค่ะหมอเกาหลีเนี่ยเขาก็มีเทคนิคที่ดีเหมือนกันแต่ว่าหมอเกาหลีเขาก็ถนัดโครงหน้าในแบบของคนเกาหลี
อืม อืม
พอโครงหน้าของไทยเนี่ยมันไม่ไม่เหมือนกับคนเกาหลีอะค่ะบางทีไปทำมันก็ไม่ใช่ว่าสวยทุกเคสเพราะว่าหมอก็มีหลายเคสที่ไปทำเกาหลีมา
อืม
สามสี่ รอบ
และ
ต้องกลับมาแก้
อ่า
ไม่ใช่เคสเดียว
ไอ้ที่ไปทำมาแล้วมีปัญหาคือเช่น
ไปทำแล้วชั้นเล็กเกินไปเพราะว่าเทรนด์ของเกาหลีนิยมชั้นตาธรรมชาติ
อืม
มากๆแต่ว่าด้วยอย่างที่บอกว่าโครงหน้าของคนไทยกระดูกเบ้าตาต่ำพอทำธรรมชาติมากสวยแค่ปีเดียวหลังจากนั้นชั้นตากลับมาตรงเหมือนเดิม
อ๋อก็ต้องกลับไปทำใหม่
อันนี้ก็คือ ทำไมค่ะ
โอ้
หรือบางเคสทำมาแล้วชั้นตาสองข้างไม่เท่ากันหรือบางคนก็มีปัญหาทำชั้นตาสูงเกินไป มีทุกรูปแบบเลยค่ะจากเกาหลี
ความยากของการทำตาสำหรับคนไทยคืออะไร
อยู่ที่โครงกระดูกกระดูกเบ้าตาของคนไทยอะค่ะจะค่อนข้างต่ำ อืมพอค่อนข้างต่ำอะการที่จะทำชั้นตาให้มันชัดและหวานเนี่ยมันจะค่อนข้างยากเพราะถ้าเกิดทำสูงเกินไปมันจะกลายเป็นแบบลึกเข้าเบ้าเกินไปจนดูหน้ามีอายุ
อืม
อืมแต่ถ้าเล็กเกินไปคนไทยก็จะหนังตาตกเร็วจนทำให้ชั้นตาที่เราทำอ่ะมันอยู่ได้แป๊บเดียวมันก็กลับมาตกปิดชั้นตาเหมือนเดิมทำให้มันพอดีให้เหมาะกับโครงหน้าของแต่ละคนเพราะว่าจริงๆหน้าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะคือบางคนเนี่ยกระดูกเบ้าตาต่ำบางคนกระดูกเบ้าตาสูงบางคนตาโปนบางคนตาเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือดูให้มันเหมาะกับโครงหน้าของเขา
อืม ดังนั้นต้องทำยังไง ครับ อืม อืม
เพราะว่าจริงๆสวยในแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ
คือบางคนเนี่ยชั้นตาเล็กแล้วสวยบางคนชั้นตาปานกลางแล้วสวยบางคนชอบสายฝอก็อาจจะมีความฝอฝอนิดๆอย่างประมาณใหม่ดาวิกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสวยคือเราจะแบบพิจารณาในสิ่งที่คนไข้ชอบร่วมกับโครงหน้าของคนไข้โครงกระดูกเบ้าตาของคนไข้ว่ามันได้ประมาณไหน
อืม ครับ ความทุกข์เลยเนี่ยของหมอกาญจน์คืออะไร
จริงๆสิ่งที่ทำไปแล้วกังวลก็คือถ้าเป็นเคสไหนที่เป็นเคสค่อนข้างยากเราจะกังวลว่ากลัวคนไข้ทำไปแล้วจะไม่สวยเพราะความยากง่ายของแต่ละเคสมันไม่เหมือนกันค่ะจริงๆที่คลินิกเคสแก้จะค่อนข้างเยอะพอเคสแก้เยอะเนี่ยความยากของแต่ละเคสจะไม่เท่ากันและถ้าเกิด
ทำไมทำไมถึงเคสแค่เยอะอะ แล้วทำไมเขามาแก้ที่คุณอะ
เพราะว่าจริงๆนะตอนนี้คลินิกที่ทำตามันค่อนข้างเยอะมาก
อืม
เรียกว่าช่องทางออนไลน์มันเยอะคนไข้ก็ดูรีวิวหลายๆคลินิกพอไปทำมามันก็มีเคสที่มีปัญหาแหละเพราะศัลยกรรมอ่ะมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมเมื่อกี้ที่หมอบอกว่าไม่สวยเนี่ยอธิบายนิยามคำว่าไม่สวยสำหรับคนไข้ให้ผมฟังหน่อยสิ
คำว่าไม่สวยเนี่ยขึ้นอยู่กับความมั่นใจของแต่ละคนด้วยนะคะคือคนจะสวยหรือคนจะไม่สวยเนี่ย หมายถึงว่าถ้าในแง่ของตานะคะหมอรู้สึกว่าความมั่นใจของคนไข้เนี่ยเป็นหลักสำหรับหมอถ้าเกิดสมมติว่าเราทำไปแล้วเขาพอใจเขามั่นใจเขามีความมั่นใจที่จะออกไป เผชิญโลกข้างนอกเพราะว่าหมอมีหลายเคสที่เคยทำตามมาแล้วมีปัญหาโรคซึมเศร้าเก็บตัวไม่ออกไปพบใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำไปแล้วทำให้เขามั่นใจมากขึ้นพบปะผู้คนได้ดีชอบแต่งหน้าชอบแต่งตัวอันนั้นคือหมอรู้สึกว่าหมอมีความประสบความสำเร็จในการทำให้คนไข้ดูดีขึ้น
อืม เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับเคสที่เคยทำหน่อยดีกว่านะครับมันมีอยู่เคสหนึ่งนะฮะศัลยกรรมมากจนเป็นโรคซึมเศร้าอันนี้คือไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
ค่ะ จริงๆเคสเนี้ยหมอเจอเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วน้องเนี่ยไปทำตามาจากคลินิกที่หนึ่งก็ต้องบอกว่าด้วยราคาเนื่องจากน้องอายุค่อนข้างน้อยก็ไปทำด้วยราคาที่คลินิกที่ช่วงนั้นที่ยังเป็นกระแสแบบมีรีวิวค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยค่ะพอทำมาแล้วเนี่ยน้องตาปิ้นข้างหนึ่งสูงปิ้นมันเห็นขอบตาข้างใน
ครับ
อีกข้างหนึ่งชั้นตาเล็กเกินไป คือสองข้างเนี่ยเห็นว่าแตกต่างกันชัดเจน แล้วข้างที่ปิ้นเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องตาแห้งระคายเคืองตา น้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือน้องเขาก็ใช้ชีวิตไม่ได้ ตั้งแต่ทำมาวันแรกจนถึงวันที่มาพบหมอเนี่ย น้องเขาบอกว่าเขาร้องไห้ทุกวัน
อืม
จนเป็นซึมเศร้า ไปไหนก็มีแต่คนทัก เขาก็ไม่อยากออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นเขาต่อ
เขาก็ทานยาซึมเศร้าอยู่ช่วงหนึ่ง จนเขารู้สึกว่าเขาไม่ไหวแล้ว เขาต้อง เขาต้องทำอะไรกับตาสักอย่าง เขาเห็นหมอในทาง Facebook เขาก็เลยเข้ามาปรึกษา แต่ด้วยน้องเขาอายุยังน้อย และ budget น้องเขาค่อนข้างน้อย แต่ว่าหมอเห็นว่าตาเขาแบบมันมีปัญหามากจริงๆ แล้วหมอรู้สึกว่ามันกระทบชีวิตเขาค่อนข้างเยอะ
ครับ
หมอก็เลยช่วยแก้ช่วยดูแลให้ เป็น เป็นเคสพิเศษนะตอนนั้นนะคะ
ครับ
พอหลังจากแก้ไปแล้วเนี่ย ก็แก้กลับมาได้ค่อนข้างปกติค่อนข้างมากเลยนะคะ น้องเขามีความมั่นใจถึงกับว่าเขามีความมั่นใจที่จะแต่งหน้า แต่งตัวลดน้ำหนักเพื่อไปประกวดมิสแกรนด์
แล้วเขาก็ไม่เคยปรึกษาใครเรื่องตาเลย
เขาน่าจะไปปรึกษามาหลายที่ค่ะ แต่อย่างที่บอกว่าด้วย budget ที่จำกัดของเขาด้วย แล้วก็เคสแบบเขามันเป็นเคสค่อนข้างยากหลายที่ไม่รับทำ
แล้วคุณหมอตกลงรับเพราะ
รับเพราะว่าหมอคิดว่าหนึ่งหมอสามารถแก้ไขให้เขาได้ อย่างที่สองเนี่ยหมอเห็นว่าเขามีความเศร้าแบบมีกระทบกับชีวิตเขามากจริงๆอันนี้
แล้วออกมาเป็นยังไงครับนี่
อันนี้คือหลังทำไปประมาณสองปี น้องเขาเริ่มไปประกวดแล้วเขาส่งรูปมาให้ดู ว่าเขาตอนนี้มีไปประกวดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมออุปกรณ์มาหรือเปล่าจะได้ทำเลยตอนนี้ นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห God อีกเคสนึงคือเคสของเด็กอายุสิบเจ็ดแล้วก็โดนเพื่อนล้อ
ค่ะ จริงๆน้องคนนี้เขาเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงมาตั้งแต่เกิด คือตาข้างหนึ่งมันจะตกไม่เท่ากับอีกข้างหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าในช่วงตอนเด็กๆมันไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ แต่ว่าพอเขาเริ่มเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น เขาก็จะโดนเพื่อนทักว่าทำไมตาไม่เท่ากันนะ ทำไมตาข้างนี้มันดูเหล่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคสนี้ก็เป็นซึมเศร้าเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็มีปัญหาเรื่องไม่อยากไปโรงเรียน ไม่ยอมไปโรงเรียน เพราะว่าโดนเพื่อนบูลลี่เรื่องตาว่าทำไมไม่สวย ทำไมตาไม่เท่ากัน ทำไมตามันดูแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนที่บ้านเนี่ยคุณนาเขาเคยมาทำตากับหมอ ทำมาจากเกาหลีแล้วมาแก้ตากับหมอหลายปีแล้ว เขาก็เลยพาหลานเขามา เขาบอกหมอช่วยแก้ให้หน่อย แต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นเคสที่เป็นมาแต่กำเนิดอะค่ะ การแก้มันจะค่อนข้างยากนิดหนึ่ง เนื่องจากกล้ามเนื้อมันมีความฝ่อในตัวมันเองค่อนข้างเยอะ เคสเนี้ยหลังจากแก้ไปน้องเขาก็ดีขึ้น คือชั้นตาเนี่ยเท่ากันสองข้าง ตาสวย เพราะจริงๆพื้นฐานหน้าน้องเขาสวยอยู่แล้วค่ะแต่ว่าพอมีปัญหาเรื่องตาเขาเลยไม่มั่นใจ
อืม อืม
พอแก้ไปแล้วเนี่ยน้องเขาก็ไปโรงเรียนคุยกับเพื่อนได้ตามปกติ
ครับ
แต่งหน้าส่งถ่ายรูปมาให้หมอดูตลอดเลย
อืมฮะตอนนี้
คุณอาก็เลยพามา ใช่ค่ะ ส่งรูปมาให้ดูทุกเดือน
ส่งรูปว่าสวยขึ้นสวยขึ้น
น้อง ใช่ค่ะ
คนไข้ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้หมดป่ะส่งมาให้หมอดู
จริงๆถ้าเคสที่เขาทำไปแล้วเขาแบบ happy เขาก็จะส่งมาให้ดูตลอดผ่านไปปีสองปีสามปีเขาก็ยังส่งมาให้ค่ะ
ส่วนเคสสามนี่เป็นเคสของแฟนโดนทิ้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นเคสแก้เหมือนกันค่ะไปทำตามาจากที่นึงแล้วก็ชั้นตาสองข้างสูงสูงมากสูงแบบสูงริ้วเข้าเบ้าที่เขาเรียกว่าตาหอยแครงอ่าไม่แน่ใจว่าคุณวูดดี้เคย
ครับ อ่า เคยเห็นครับเคยเห็นครับ
ค่ะจนเขามีปัญหากับแฟนแฟนเขาเนี่ยเขาบอกว่าแฟนเขาไม่มองหน้าเขาไม่คุยกับเขาเลย
ครับ
เพราะว่าโดยปกติผู้ชายค่ะจะไม่ชอบให้ผู้หญิงไปทำศัลยกรรมอยู่ละหมายถึงว่าที่มันเป็นข่าวส่วนใหญ่มันจะเป็นเคสแบบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเขาทำตาออกมาแล้วมันมีปัญหาจริงๆอ่ะแฟนเขาก็เหมือนแบบซ้ำเติมอ่าซ้ำเติมแบบเนี่ยบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ไปทำอะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายเขาบอกว่าแฟนเขาไปมีคนอื่น
ครับ อืม เออ
เขาก็เลยลุกขึ้นมาต้องแบบปรับปรุงตัวเองก็เลยหาที่แก้ตาหลังจากแก้ไปก็สวยทุกวันนี้ก็ความสัมพันธ์กับแฟนก็ดีขึ้น
อุ้ย อืม ไม่น่าเชื่อนะครับว่าแค่เรื่องตาเนี่ยเปลี่ยนชีวิตผู้คนได้เยอะมากเลยเนาะ
จริงๆค่ะ
ที่ Doctor Garn Clinic นี่นอกจากเรื่องตาเนี่ยเราเน้นเกี่ยวกับการดูแลด้านอื่นๆด้วยไหมครับ
จริงๆก็ดูแลองค์รวมทุกอย่างค่ะเพราะความสวยมันไม่ใช่สวยเฉพาะที่ตาคือเวลาหมอดูจะพิจารณาหน้าของคนหนึ่งคนนะคะ
ครับ อืม ครับ
เราต้องดูทุกอย่างให้มันสมส่วนกันไม่ใช่ว่าตาสวยอย่างเดียวตรงอื่นไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอก็จะมีการทำตาสองชั้นมีเสริมจมูกนะคะแล้วก็มีพวกดูแลผิวหน้าก็ยังดูแลอยู่ฟิลเลอร์ร้อยไหมโบท็อกก็ยังทำอยู่ค่ะแล้วก็นอกจากนี้ที่เริ่มทำเพิ่มมากขึ้นในช่วงหลังก็คือเป็นการดึงหน้าเพราะพอเราทำอย่างอื่นไปจนครบแล้วเราเริ่มรู้สึกว่าเมื่อคนไข้เราอายุมากขึ้นหมอมีคนไข้ตั้งแต่ยี่สิบไปจนถึงมากสุดเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบ
ครับ อืม ครับ ครับ
คนที่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยการที่ทำตาอย่างเดียวมันอาจจะไม่ไม่ได้สามารถ correct ส่วนอื่นได้ทั้งหมดละหมอก็เลยมาดูแลเรื่องดึงหน้ามากขึ้นนะคะอย่างเช่นคนที่ทำตาไปแล้วโอเคตาสวยแล้วแต่ว่ามีความหย่อนคล้อยของใบหน้าต้องเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเพิ่มในส่วนนั้นแต่ว่าก็จะดูเป็นเคสๆไป
ครับ อืม อืม แล้วแบบหลังจากทำเสร็จแล้วเรามีบริการหลังการทำอะไรยังไงบ้าง
แน่นอนการศัลยกรรมการดูแลหลังการทำคือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะเพราะว่าศัลยกรรมเนี่ยไม่ได้ทำไปแล้วสวยเลยมันต้องมีการพักฟื้นอยู่แล้วอย่างน้อยเนี่ยประมาณ
ครับ
สองถึงสาม เดือนหลังทำที่เราจะดูแลคนไข้อย่างต่อเนื่อง
ครับ
อย่างสมมติว่าวันนี้คนไข้ทำเสร็จเราจะมีการดูแลหลังทำจะมีการโทรไปติดตามในวันรุ่งขึ้นว่าโอเคเป็นยังไงแผลเป็นยังไงบวมมากมายแล้วก็แนะนำให้คนไข้ว่าในขั้นตอนนี้ควรจะประคบยังไงควรจะทำแผลยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็หมอจะมีการติดตามให้คนไข้มาพบกับหมอเนี่ยทุกเดือนนะคะจนกว่าตาคนไข้จะเข้าที่สวยและคนไข้เนี่ยมีความมั่นใจไม่กังวลเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมหรือว่าไม่กังวลเกี่ยวกับสิ่งที่เราทำให้แล้ว
Doctor Garn Clinic ตอนนี้มีกี่สาขาครับเนี่ย
มีสาขาเดียวค่ะ
สาขาเดียวเลย
ใช่
ไม่เปิดเพิ่มเพราะว่า
อย่างที่บอกว่าหมอเป็นคนที่ เวลาหมอทำอะไรหมอค่อนข้างใส่ใจรายละเอียด
ครับ
เราไม่เปิดเพิ่มเพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่เราเปิดเพิ่มอะค่ะเราจะไม่สามารถควบคุมคุณภาพได้
อืม
ถ้าเราเปิดเพิ่มเนี่ยมันต้องใช้ทีมแพทย์
ครับ
จริงๆเราก็มีทีมแพทย์นะคะเพียงแต่ว่าการดูแลเคสของทีมแพทย์เนี่ยก็ยังอยู่ภายใต้การดูแลของหมอกาญจน์ทุกเคสอยู่
อืมแปลว่าดูเองมั่นใจได้ว่าทุกเคสที่เข้ามาที่
ค่ะ
Doctor Garn Clinic หมอกาญจน์ได้ดูแน่นอน
ใช่ค่ะ
เออ อย่างนี้ทุกคนที่จะทำก็ต้องมั่นใจอย่างแน่นอนนะครับ อยากจะบอกว่าใครที่ได้มีโอกาสดูคอนเทนต์นี้นะครับ แล้วก็สนใจอยากจะเข้าไปปรึกษาหมอกาญจน์ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ไอ ดี Doctor Garn Clinic นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ แล้วก็โทรไปสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ แปด แปด หก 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 หนึ่ง ห้า ขอย้ำ ศูนย์ แปด สี่ แปด แปด หก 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 หนึ่ง ห้า อยากให้หมอกาญจน์ฝากถึงคนที่มีปัญหา
ค่ะ
กังวลเกี่ยวกับการทำศัลยกรรม ไม่ว่าจะเรื่องทำตาหรือว่าดึงหน้าหน่อยนิดนึงตอนนี้ แต่อยากทำมากแต่กังวล กังวลว่ามันจะเจ็บไม่สวยแบบเปลี่ยนอะไรเนี่ยกังวลกันเยอะมากเลยอยากจะบอกเขาว่า
จริงๆการทำศัลยกรรมอะควรศึกษาให้ดีก่อนอยู่แล้วค่ะก็เรื่องความสวยงามเป็นเรื่องสำคัญมันเกี่ยวกับความมั่นใจมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุคลิกภาพของเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำในเรื่องความงามเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ผิดไม่ต้องกังวลเพียงแต่ว่าเราควรจะศึกษาให้ดีศึกษาเกี่ยวกับหมอคนที่ทำด้วยแล้วก็ศึกษาในความปลอดภัยของคลินิกนั้นๆด้วยเพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้คลินิกมันเปิดค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ ครับ ครับ
สมมติว่าใครสนใจอะค่ะอยากให้เข้ามาคุยกับหมอในรายละเอียดให้มันละเอียดให้เราเข้าใจตรงกันสมมติว่าคนไข้ที่เข้ามาหาหมอคนนึงอะค่ะหมอจะฟังคนไข้ก่อนว่าคนไข้มีปัญหาอะไรอยากได้แบบไหนแล้วหมอก็จะค่อยๆอธิบายให้คนไข้ฟังว่าโครงหน้าของคนไข้เป็นยังไงเราทำได้มากน้อยแค่ไหนคุยให้เข้าใจให้ตรงกันให้เคลียร์ในทุกรายละเอียดแล้วค่อยตัดสินใจ
ครับ ครับ